ครับผมสวัสดีครับ ก็ตอนนี้คือขั้นตอนการทดลองเตรียมเครื่องบิวครับ เดิมทีเป็นลิโอพาร์ดที่เป็น ลิโอพาร์ดครับ konica ลิโอพาร์ดแต่บางเอิญลูกค้าอาจจะมีรุ่นนี้อาจจะจุกจิกหน่อยสำหรับตัวลิโอพาร์ดเอง นะครับ สำหรับจุกจิกหน่อยตัวลิโอพาร์ดเองก็เลย มา modify ใหม่ ให้เป็นเครื่องลิโอพาร์ดในหัวใจออวินครับ ตัวนี้ก็ อยู่ในช่วงทดลองครับทดลองวิ่งทดลอง test ทั้งหมด ก็ตอนนี้เป็นเพื่อนสมาชิกใหม่ที่ อยู่ที่สมุทรปราการนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเก็บงานเก็บความเรียบร้อยเก็บความละเอียด ครับผม ทั้งเมนบอร์ดระบบสายไฟโลกของลิโอพาร์ดทิ้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นของ ออวิน ไม่มีปัญหาครับก็ เก็บความเรียบร้อย ครับผม